แม่แม่แม่ได้ยินพี่ปลื้มไหมเนี่ย แม่แม่แม่ เฮ้ยผี เอาพ่อทำไมไม่ตามมาหรือว่าพ่อจะโดนจับแล้วเอ้ย เย้ ชนะผีแล้ว
เป็นอะไรพี่ปลื้ม ซ้อมยิงหนังสติ๊กเหรอ
ใช่ ทำไมหอยไม่ไปอ่ะ
โอ้โหมาซ้อมอะไรหนังสติ๊กตอนนี้เนี่ย
ทำไมหอยไม่ไปอ่ะแต่ยิงแล้วนะ
ยิงเล
นี่
ย
อุ้ม
โหเล่นนานแล้วพี่ปลื้ม แม่อยู่ไหนเนี่ยพี่ปลื้มเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นตั้งนานเลยอ่ะ
ไม่เห็นตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่
ไปตามแม่ให้หน่อยบอกว่าพ่อมีธุระจะคุยด้วย
โอเค
โอเค
แม่อยู่ไหม ฮะแม่อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยสงสัยอยู่นอกบ้านอยู่ไหนนะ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  ตรงนั้นหรือเปล่าเข้าไปดูดีกว่า เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นแม่แน่เลยไปหาดีกว่า แม่แม่ ทำไมแม่ไม่หันน่ะแม่แม่แม่ได้ยินพี่ปลื้มไหมเนี่ย แม่แม่แม่ เฮ้ยผี
โอ้ stop stop อะไร
พี่ปื้มไปเจอ พระผี
ผี
ใช่
ที่ไหน
ผี ที่บ้านตาหมาน่ะ
ผีที่บ้านตาเอาไปให้ไปหาแม่ไปหาตรงนั้นมาเหรอ
ใช่
แล้วเจอไหม
แม่ เจ
เจออะไร
อผี
เจอผีอยู่ที่นั่นเหรอ
ใช่
ตาฝาดหรือเปล่า
ผีแม่ชี
ผีแม่ชีอีก
ใช่
หน้าตาเป็นยังไงแม่ชี
ถ้าจะเป็นแบบเนี้ยแบบ หน้าสีขาวแล้วก็ขอบตาดำ
หน้าสีขาวขอบตาสีดำ
ใช่
ตาฝาดแล้วพาพ่อไปดูเลยดูละครเยอะไปอีกแล้ว
แม่เพื่อไม่ได้ดูหนังเยอะ
แล้วดูอะไรเยอะ
ดูการ์ตูนเยอะ
ดูการ์ตูนเยอะ ไหนอยู่ตรงไหน
เห็นแวบๆอ่ะ
แวบๆอยู่ตรงไหน
แวบๆไปแล้ว
ไหน ชุดดำนั้นน่ะเหรอ
ใช่
แม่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  แม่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  เฮ้ย
นั่นไงพี่บูมบอกแล้วว่ามันผี
พ่อว่าเหมือน ผีแม่ชีเดอะนันเลยไปเร็ว เฮ้ย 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 พี่ปลื้มเร็ว โอ้ยผีเดินเร็วมากวิ่งหนีไม่ทันเลยอ่ะไป เฮ้ยเฮ้ย ใครมาแกล้งวะเนี่ยพี่ปลื้มเร็วเร็วหนีเข้าบ้านดีกว่าหนีเข้าบ้านกันเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
ตรงไหนตรงไหน
เห็นปะพี่ปุ้มอยู่ในนี้พ่ออยู่ในผ้าห่ม
ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มเถอะเร็วเร็ว
พ่ออยู่ใต้ผ้าห่มพี่ปุ้มอยู่ในนี้
อุ้ยไม่มีที่อยู่ไปซ่อนใต้ผ้าห่มกันเถอะเฮ้ย
นี่อันนี้
อันนี้นี่ผ้าห่มใหญ่ผ้าห่มใหญ่เข้าไปเลยเร็ว เร็ว
เร็ว
เข้าไป เดี๋ยวนี้ นาว พ่ออยู่ด้วยไอ้ พี่ปื้มไปเจอได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เฮ้ย
ขนลุกอ่ะ
ขนลุกเลยเนี่ยดูดิ
เราจะรอดกับแม่ชีให้ได้
โอเคโอเค
เราจะข้ามไหม
แย่เลย
แย่หรือยัง
โอ้จะผ่านคืนนี้ไปได้ไหมเนี่ย
แล้วเราจะนอนคืนนี้เราจะนอนได้ไหมอ่ะ
นั่นนะดิมันจะตามเรามาหรือเปล่านะโอ้ my god พ่อได้ยินเสียงเหมือนใครเปิดประตูมาเลยอะ
หรือว่าคน จะมาช่วยเรา
อาจจะเป็นไปได้นะหรือว่า แม่ชีเงียบๆไว้นะเงียบๆไว้ อย่ากระดุกกระดิกอย่ากระดุกกระดิกเด็ดขาด เฮ้ยพี่ปื้ม แม่ชีมา พี่ปื้มเร็ว ทำยังไงดี
เราไปด้วยกันจะได้ดูแลด้วยกัน
โอเค ออกประตูนะ
โอเค
ย่อง
ไปเยอะ
ย่อง
เฮ้ยแม่ชีย่องตามอ่ะ
แม่ชีย่องตาม ย่อง เฮ้ย เฮ้ย เอางี้แม่ชีขวางประตูเราแล้ว ออกไม่ได้ทำยังไงดีงั้น
ฮะ
พ่อจะล่อแม่ชีให้แล้วพี่ปื้มเปิดประตูหนีไปเลยนะ
โอเค พ่อไปดู
มาแม่ชีมานี่ เจ้าผีร้ายมานี่เลย พี่ปื้มไปเร็วไป เฮ้ยเฮ้ย
เอาพ่อทำไมไม่ตามมาแปลว่าพ่อจะโดนจับแล้ว
เฮ้ย น่ากลัว ไม่พูดไม่จาซะด้วย มีอะไรก็ไม่บอกจับทำไมเนี่ย
เฮ้ยพ่อโดนจับ จะเอาอะไรมาช่วยพ่อดีอ่ะ
จะไปไหนจะพาไปไหนจะพาไปไหนเนี่ยไม่ไป ไม่ไป อ่ะ เจ้าผีจะพาพ่อไปไหน ไม่พูดไม่จาเลยนะ Hello คุยภาษาไทยรู้เรื่องไหม Hello ไม่คุยเลยเจ้าผีตัวนี้ ไม่ยอมคุยเลย แย่แล้ว
เฮ้ยผีอยู่ด้านใน นี่ซื้อกระบองมาแล้วจัดการผีแล้วก็ไปช่วยพ่อด้วย ไปดีกว่า เอ้ย เย้ ชนะผีแล้ว พี่อพี่เพิ่งมาช่วยแล้ว
อุ้ยโชคดีมากเลยเจ้าผีตายแล้วช่วยพ่อเร็วแกะเชือกพ่อเร็ว โอเค โยนเชือกทิ้งไปเลย
ตูม
ไป ผีมันตายแล้วเข้าบ้านเถอะ วันนี้เจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้เจอผีแปลกด้วยไปเข้าบ้านกันเถอะ โอ้ยนาฬิกาปลุกแล้วพี่ปื้ม เช้าแล้ว
ใช่แล้ว
เมื่อคืนฝันไปเหรอเนี่ยว่าเจอผี
ใช่
พี่ปื้มฝันเหมือนพ่อไหม
ฝัน
ฝันว่าเจอผีใช่ไหม
ใช่
โชคดีมากเลยว่าเป็นความฝันไม่ใช่ความจริง นอนต่อดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยแม่ชี
แม่ชี
มันยังไม่ตาย